กินหยังก็ได้แต่ชื่อหมกพริกคันนี้ ชื่อพริกจะเดินลงไป ไปไว้ให้น้องมะนาวตำแจ่วจ้ำ เนาะได้บ่
วันนี้ฮ้อนท้องแท้เหรอ
<laughs> บ่อื่นไปชงพุยเขาสิเฮ็ดหยังกินกันหั้นนะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย เอ๊ะ
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
มาชองโตนึงก็ได้พี่น้องเอ้ย กัดกันให้กว่ามาเนาะ แม่นบ่น้องมะนาว ตั้งคือมาเด้อเนาะ
อืม
<laughs> แม่นบ่
กะมา
<laughs> อ่ะมื้อเนาะเขาจังว่ากันเนาะตลาดนัด
โอเคไป
อืม
หรือว่าไปกินยำข้าวปุ้นบ่ให้ยำข้าวปุ้นกินอยู่นะน้องมะนาวบ่วะ เจ้าเห็ดปลาเผาเป็นบ่
กะเพรา
อืม
เป็น เอาก็ปิ้งก็โตบ่
เอาปลาเผาจะเจ้าชินอะไรคิดนะปลาเผาเฮ้ย
ปลานิ่นนะ
อืมเผาเอาให้ไปไหน
จะได้เงียมเป็นจะ
เออแม่มจากเนาะ
อืม
ว่ามื้ออื่นไปช่วงพูยเขาก็เฮ็ดกินข้าวเช้าเลย
ไปส่งแต่เช้าเนาะ
อืม
แม่นกินข้าวเที่ยงพุ่นก็ได้ไปบ้านพูยพ่อมื้ออื่นนี่ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะ หรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องเนาะอยู่ในเฮือนตู้คำเองในช่วงแรงๆ อ่ากันนัดกับน้องเตอเนาะนัดกับน้องเตอแล้วก็น้องมะนาว ให้เขามาเอาปุ๋ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าให้เขามาเอาปุ๋ยแกไปไว้เฮือนเนาะ อ่ากะสิมาแกเอาอยู่บ้านกลางนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็จะขึ้นไป พาน้องเตอกับน้องมะนาวมาเอาปุ๋ยแล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยเลยเนาะอ่า เดือจังใด อ่าจังว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตุกคำมีมีมีแผนเนาะแต่ว่าให้เอาปุ๋ยไปใช้ข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเฮ็ดจังใดกะไป หับชมหับเบิ่งติดตามน้ำกันพี่น้องเอ้ย น้องมะนาวกับน้องเตอสิเอาปุ๋ยไปหน้าใดๆเนาะกะไปกับตัวสีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปกับตัวสีคือเก่ามื้อนี้ช่วยกันยกเนาะ สอบหนึ่งสองสอบก็ว่ากันไป ก็ช่วยกันยกกันแหละเนาะก็คือสิได้ดอกหลายคนพี่น้องเอ้ย อ่า มันหลายคนก็แห้งเบาเนาะอ่าใช้เลาะไป อ่าก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุญขอบคุณเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญพี่น้องเอ้ย อ่าที่อยู่ทาง ต่างประเทศเนาะ ที่ว่าได้ให้ทุกคำเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ได้ซื้อปุ๋ยใส่หน้าให้น้องมะนาวเนาะก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าการงานเพิ่นก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา อ่าให้ ร่ำร่ำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำคัญคือ บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้เนาะให้มีแต่โชคแต่ลาภ สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ถ้าว่าพร้อมแล้วก็ลุย ไปซื้อปุ๋ยให้น้องมะนาวกันเลยเนาะพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเนาะตัดภาพมาสบายดีโต
สบายดีสบายดี
คือเก่าคือเดิม
คือเก่าไปเป็นโซเฟอร์ให้มึง
ไปไป ไปเฮือนน้องมะนาวไปที่โทรมาบัดนี้เนาะพี่น้อง
ไปเลยบุญมาเนาะ
เออเพิ่นแชทมาคอยอยู่คอยถ่ายคลิปมาเอามาตู้ปิดประตู
อยู่เรือนมาคำนี่ไปถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึงโอเคโอเค
ไปพี่น้องเอ้ยกะสิรีวิวทางเฮือนน้องมะนาวให้เบิ่งเนาะทางไปออกจากเฮือนตู้คำพี่น้องเอ้ยอ่าเด้อต่อไปได้ด้วย
ฟังไหนลงบอกเพื่อนนะ
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเลยเนาะอยู่บ้านก็บ่มีไม้กันสั่นเพราะว่าทางที่ต้มเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้ครับบนนี้ไงกราบขอโทษน้ำพี่น้องเลยมาคอยลงก่อนคอยลงก่อน
โอ้มันบ่ตู้นี่
<laughs> จอมานี่ก็ได้ด้วยเดี๋ยวพี่จะคอยลงพี่ก็ได้ทางยากเนาะพี่น้องเนาะนี่อ่าเถอะมาหอดแล้วพี่น้องเลยใช่ละอยู่เพื่อนบ่
อ่าลืมเอา
โลทำอะไร
เนี่ยอยู่รอรอถูกไป
อ่ะ เราสิมีบ่
ถูกมาเฮือนบอก
เอาสบายดี
ไหน
นั่งอยู่หันบ่
อืมอย่างเงี้ย
อย่าไปวันมืดยุงหลาย
มียุงเนาะ
นัดกำลังเตือนเลยเด้ว่า
มันจะมาชุกว่ะ
ชุกกันได้บ่หรือว่าจังไดฉันกะมื้ออื่นเช้าเอาออกไปเนาะ
อืม
เดี๋ยวอาจจะไปจ่ายเงินไว้
อืมเพื่อนไปน่ะ
เงินสอๆแล้ว
อืมเท่าไหร
พันสามอืม
สามร้อย
บ่บ่บ่ยากดอกนะจ่ายได้กะเราก็ไปเอาบัดนี้ นัดกับน้องเตอว่า ตอนแรกเนาะ เมื่อกี้โทรไปหา
อืม
กับบ่ติด ก็เลยโทรหาน้องแอม บ่เป็นหยังเนาะ เจ้าคือมาก่อนนะนะ
มาก่อนมามาเข้า
อืม
อ่ะสบายดี
สบายดี
อ่ะสบายดีสบายดีเนาะ
อาบน้ำเลยบ่
เออเอาเลย
อื
ใส่หัวกินนี่
ม ชาหัวชาผมอย่างดีเลย
อืม
เออตอนอย่างนี้เนาะพี่น้องเลย ถ้าสมมติว่าไปเอานี่ไปทางไหนนี่
ไปก็ต้องโค้งโค้งขี้ตมค่ะ
ไปนี่บ่ได้บ่
โค้งขี้ตมทางหอมนี่
อีตมอยู่ใช่น่ะ
ทางลัดขึ้นไปนี่บ่ได้บ่
นั่นแหละคือไปนี่ มันเป็นตม
อ่า
เออแมนอยู่เนาะมันจะชุกมาบ่ได้
ตมอาหารทางหอมเนาะ
เออ
ตมสองบอนสามบอนปุ๊บเป็นตรุก
เเอาจากไหนเนาะบ้านนี้
มันก็ยากกว่ามัน
มีแต่พี่ได้พี่
อืม
ทางนี้มีตม
มันก็ได้สุกสุกโค้งคือเขา
เออเอาที่เบิ้ง
สุกโค้ง โค้งไปทางเงินคู่ไปแล้ว
ใส่ท้ายรถไปได้บ่ตุ
ได้คือกัน
ได้ได้ใช้รถนะ
รถจักรจ้ะเนาะ
อืม
ต่ำ
ได้สิ
<laughs> เนาะ
บ่ได้มาแล้ว
สุกไปค่ากี่ตม
บ่ได้บอกหมอบอกไปมื้อนี้มื้ออื่นเช้า
อ่ามื้ออื่นบ่เอามานี้
อืม
เอาไปนั่งนู่นแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ไปก็มาหาหมอมื้อนี้ขาห่วงก็
อืม
เนาะ
อืมนั่นก็ได้
กะหัวรออีกแม็กชุกก็ได้ดอก
อืม เออแม่นแม่นอ่ะโอเคมีแต่ว่า มื้ออื่นเนาะ
อืม
มื้ออื่นแหละ เฮาใส่รถออกไปเลยเจ้าก็ไปถ่ายอยู่หน้าก็ได้
ใช่รถ
อืม
เนาะ อ่าแม่นเนี่ยแม่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย ใช่ โอ้เนาะ
มื้อนี้บ่ได้เอามา
อืมเพราะว่า
มานำกัน
แม่นเอาซ่อนกันมา เบิ่งเบิ่ง ทางน่าสิแห้งอยู่ดอก เนาะ
อืม
มื้อนี้ก็แดดเบิดมื้อเลย
แห้งทางแห้งกะ
อืมได้
บ่ หมื่นบ่ทางนั้น
บ่มันทางผีปีศาจมันบ่ได้เป็นตมนะมันเป็นตมแต่วัน
แห้งแล้ว
อืม
เทือนนั้นได้ข้ามไตนะ
อ่า
บางนี่นี่
อ
มันตรุกน้ำหันืนะ
ม บ่เฮาบ่ไปทางนั้นเด้
ลงไปทางนั้นนะ
อืมเฮาโคก
ก็ไปทางหอมแหละ
โค้งโค้งทางศีรษะ
นะ จะได้คงทางนี้
อืม โคกไปทางนั้นแหละได้ เดี๋ยวสิแก้พุยเร่งไปให้เจ้าใส่
อืม
เขากำลังงามเนาะ
ใส่ให้มีน้ำแล้ว
แม่นให้ใจให้ไม่น้ำก่อน
อืม
แต่ว่าน้ำลายก็เป่งออกให้มันเหลือพอดีใส่พุยแหละ
อืม
มันถึงสิบดจืดไว้
ให้ใหญ่ชองคู่จังเนาะ
อืมให้ใหญ่กับสองคู่แต่ถ้า เอาไปส่งให้ฮอด หน้าแหละ ไปเบิ่งหามหามขามเอาเนาะ
อืมเบ่งเอา
ไปส่งฮอด อ่าแบ่งเอาหามไปเนาะใส่คู่ไปห้วยเอาเด้อ
อืมเบ่งเอา
กะมันนั่นก็แบ่งเอาเครื่องสอบไปเนาะ มันบ่ยากดอก
ใส่เบิดบัดเดียวเลยบ่ตุ
กะ ลองเบิ่งก่อนแล้วแต่เพิ่นใส่ ใส่เบิดบาดเดียว
ยันมัน
มันหลายโพด
หลายคนเนาะ
เราก็ใส่ครึ่งหนึงก่อน
มันก็
กะมันเบิด
ให้บ่มีน้ำก็มีให้ใหญ่อันบ้านแต่พี่บ่มีน้ำเลยนะ
ผิดพุย เนาะ กะมันเบิดผิดพุยแล้วก็ใส่อีกอืมพอหลังจากนั้นก็ใส่พุยมากพุยยังแล้วบาดนี้
อืม
เนาะพี่น้องนี่แต่ว่าบ่อื่น มื้อนี้คือสิบ่ทันแล้วมื้อนี้
คำนะ
ค่ำเลยเนาะเพราะว่าเฮาไป
ทำเลย
ถามเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นก็กำลังยุ่งเบียดยุ่งหยังอยู่เนาะโอเคโอเคเดี๋ยวมาหาใหม่ใช่มาบัดนี้
อืม
ทางอ้ายกับมาหากับมาแต่บ้านน้องแดง ไปให้กำลังใจทางนั้นตัวเอง
อืม
เพราะว่าทางนั้นก็มีปัญหาคือกันเนาะพี่น้องเอ้ยบุญมีแต่กำบังทางน้องแดงหน่อยก็จะเบิ่งอยู่บ่
บ่ได้เบิ่ง
อืมบ่ได้เบิ่งเนาะอ้าวบ่เป็นหยังนั่นแหละก็เลยก็กลับมาหาแม่จรกลับไปหาน้องแดงอีกเนาะเพราะว่าอ่าที่เพิ่นเอามาส่งปูนก็เข้าไปอัปเดตให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งเนาะ
อืม
กับทีมงานเฮาก็อยู่พุ่นแหละน้องตะมุงตะวีก็มาหันเบิดแต่ว่าเข้าคนละเทื่อรถบ่ได้เจอกัน
อืม
เนาะ
แม่นข่อยเข้าไปว่าตู้ชิดออกมากินข้าวบัดนี้อ่าข่อยออกมากินข้าวตู้ชิดไปช่างปูนบัดนี้
อืม อืม
บ่ได้เจอกัน <laughs> มีแต่ถ้าโอ้ตู้อยู่ไสอ่ามีแต่โทรหากันเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่าถ้าว่างานทางอื่นทางไกลเนี่ยเฮาก็สิไปนํกัน คือเก่าทีมงาน
อืม
แต่ว่าอยู่ใกล้นี่ก็ต่างคนต่างไม่เวียกก็ออกไปคนละเทื่อเนาะ
อืม
เพราะว่ามันก็สิถากันมันก็บ่ทันกินเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นคือข่อยมื้อนี้ก็ค่าไถนา
เบิดมื้อ
เบิดมื้อมื้อนี้
เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าหน้าสองธงเนาะตู้เนาะเพอเฮ็ดธงทั้งพี่น้ำตู้ซีก็ได้
แม่น แม่นยังบ่แล้ว
อ่าแม่นก็ยังบ่ได้อีกจักมื้อตู้ประมาณจักมื้อ
ประมาณอีกสองมื้อ
อีกสองมื้อเนาะเอาเอา
แม่น
ฟังเบิ่งบ่อื่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบางเทื่อได้ไปช่วยตู้ซีพี่น้องให้มันแล้ว
แม่น
เนาะเฮาก็สิได้ถ่ายคลิปเต็มที่อัปเดตจังหน่อยดงดำหน้ากึบนี่แห้งบ่ได้เว้า
ยังยากเนาะ
แม่นจังหน่อยโทรศัพท์
ยังเร่งไถหุดให้มันแล้ว
แม่นจังหน่อยโทรศัพท์นี่แห้งสิบ่ได้บายพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องจำเป็นต้องจับต้องบายต้องไปหาถ่ายโทรศัพท์เพราะว่าเฮาต้องลงช่องเด้
โดย
นั่นบ่ได้ไหนเนาะ
แม่นๆ
บ่ได้กระแลมน่ะ
แรม
อืม
กินบ่
บ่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 กินดอก
บ่กินบ่
บ่กิน
จักจางไง
บ่กินดอกบ่กินดอก
อันว่าหวานอยู่เมื่อกี้น่ะตอนชิมเบิ่งนะว่าหวานบัด
เอาเรามาชิมหน่อยแม่
บัดให้บัดเนาะ
อืม
ประชดได้นี่นะ
สุดๆเด้ยังนิ่งอยู่
บัดให้แล้วบัดบ่หวานบัดใส่ตู้เย็นน่ะ
อ่ะเนาะ นะตู้ เอามาเอาพี่นะ
นี่อย่างนี้
อืม
เอาเนาะ
เอาเลย
มันเบาอยู่
อ่ะ แม่นมาพี่น้องเอาจะเอามาพี่เลือดเนาะมันจังกัน
เบาอยู่ โอ้โห
อ่ะน้องหน้านั่งผู้โดดบานอืมไปเนาะพี่น้องแป๊บหนึ่งเพิ่นกำลังขึ้นไปเอา เอาน้ำลงมากินน้ำเด้อโดย
น้ำเย็นน้ำเย็น
น้ำเย็นเด้ออย่าเอาได้น้ำร้อนนะนี่เนาะพี่น้องเขาก็สิไปสั่งปุ๋ยไว้แล้วก็มื้อเช้าเขาก็จะเอารถไปแก่ออกไปให้เนาะตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยออกไปให้อยู่หน้าเลย ได้ทีดอกนะตู้เนาะ
ได้อยู่ แต่กะว่าสิใส่รถได้อยู่ประมาณสอบหนึง
แม่นชอบหนึ่งได้อยู่ อ๋อเอาลงมาหลายแท้นะ
สอบหนึงก็ห้ากิโลเลยเด้ ห้าสิบเนาะ
เออ ห้าสิบ
ห้าสิบกิโล
มันจางเต็มกะมันบ่หวานคัก
นี่จ้ะ
อ้าวเตะครับมา
พอนั่งพอนั่ง
ตั้งตั้งตั้งโอ้ มากินน้ำก่อน เอาเป็น มื้อเช้าเนาะตู้
แม่น
เขาก็สิแกะออกไปเลย ตอนนี้บ่ทันนั่นแหละคำนะบ่เป็นหยังผู้ดีแล้วตอนเช้าออกไปใส่เลย
อ่ะน้ำ
มากินน้ำเย็นน้องมะนาวก่อนโอ้ย
กระแลมหวาน
กระเด็มพี่น้อง
บ่หวาน แบบ ตะกี้น่ะหวานอยู่บัดมันเป็นน้ำก้อนน่ะจางเนาะ
อันนี้
หวานจะต้องเห็ดหวานแห้งกว่านี้
เออ ใครเห็น
เยี่ยม หยิดบ่
อ่าเด้อ
ชื่นใจ
ชื่นใจจังเลย
หนึ่งแล้วแล้วบ่เขา
ตัวนี้แตกอ่ะ ยังอะไรอ่ะ
ยังอยู่
ยังไม่หนึ่ง
แล้วก็มามาที่
อืม
อ่ะน้ำเย็นตัวชี
นะ
เอาไหมเก็บไหมตัวมันนั่นน่ะ ตัวมันแตกน่ะ
ฝนตกนะ
อืม ใส่จอกไว้
จางมาแล้ว
กระแลม
อืม
กระแลมเฮ็ดเองเป็นจังได๋ตู้ครับ
วัตถุนี้แล้วความหวาน
เนาะ
แม่น
พอดีซำนี้เนาะ
อืม
หวานแน่บ่จางแน่นี่อืม
อืม
กระแลมพี่น้องเนาะอ่าเฮาชงโอวัลติน ชงชงขนน้ำ <laughs> แล้วก็หายใส่อ่าใส่ถุงพลาสติกเนาะคูณหยังก็นี่ถุงคูณหยังจะบ่
คูณสอง
คูณสองบ่หาคูณแปดใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่น
ก็ ใส่เนาะพี่น้องใส่แล้วก็นี่หายใส่อันตู้เย็นวันนี้เย็นจ้วยๆนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ อ่ากระแลมเนาะสมัยก่อนนี่โอ้ย
ใช้ล่างเอาเลยแม่นบ่
ดอดละห้าร้อยพี่น้องเลยห้าร้อยกีบเนาะตอนทุกคำยังน้อย แล่นหาทื่อ โอ้หวานหวาน หวานได้นี่ โบจางได้ ใครจะน้องมะนาวกินนั่นแหละ
บ่เย็นเนาะ
โบเย็นเลย กัดกินแบบ คักกะดีเจ้าลงมาหลายอันโพดนี่นะ
กินละ
เฮ็ดหลายบ่
น่าเจ็บ
อ่ามานี่มานี่
อ่า
มันเป็นที่เตอ
<laughs> เปลี่ยนแผนแล้วน้องเตย เปลี่ยนแผนแล้ว
บือเปิด
เอามัน
ลงไหม
แก้ไปให้
ลงเอามันลง
แล้วเอาล่อซุกไป พระเจ้าซุก เป็นแผนเด้อ
อ๋อมาขึ้นกันได้
อืม
คือได้ใช่ป่ะนะ
ได้เลยอืม
ขึ้นได้จริง
มื้อตอนเช้า ไม่ใช่มัดใช้รถไปกับตัวสี มันข้ามหมดไหนก็ซุกหมดนั้นหมดเนี้ย แต่ว่าต้อง ทางขึ้นมีหัวแล้วเพิ่นอันหัวเนาะต้องแล่ไปเปิดหัวนะก่อน
อืม อืม
ได้ยังกินแดงมื้อนี้
บ่มี
บ่มี
อืม
เบิดแล้วปลาทู
แกงก็ไม่เหมือนกันไปพูดไปจ้ะ
เออ หยุด แกงหน่อไม้ว่าได้มือนี่
แกงก็ไม่กินตอนเที่ยงเลย
หมดแล้ว
บ่ได้จะบอกไว้แล้ว
<laughs> หากได้แกงมันบ่มือนี่
อืมได้แกง
เรียบร้อยสดน้ำโกโก้ ใส่ยังกันน่ะ
แต่ปะคะ
มันไม่ได้ใส่หม้อว่าใส่แกง
จะหมอแล้ว
<laughs> ใส่หม้อแล้วก็ใส่ปลากะใส่ยังอีกวะนี่
ปะคะแยงเขาเบื่อ
อืมผักขะแยงน้อยนะ
ไม่ทำบ่มีอย่างนั้น
เนี่ยใช่ใบบักทั่ว
อืมได้ใบมันพริก
มันเออมันพริกก็ได้ใบบักทั่วก็แซ่บเหมือนกันใบบักทั่วใบบักแตงใบบักอื้อได้เบิด
อืม
เขาตำตำแต่มันก็สิคิวเขาก็แกงต้มมันก็บ่คิว
เป็นการแก้ไขกับยานางเนาะ
แม่ แต่ถ้าใช้อัน ใบยะนางก็สิดีกว่า อืม ใช้ใบยะนางสิดีกว่า นังบัน พอได้กินวัดอยู่นี่กะ เออ นั่นแหละ
เบิดไปไง
คำ
เบิดแต่น้ำมา
ครับน้ำนี่ ถูกครับ กะทิน้ำบ่อนี่
ใส่กะทิ
ที่น้ำตาล
อืม
อืม
มันทำหวานนะ
พอดีสำนี้เนาะตู้เนาะ
หวาน
พอดี พอดีกิน บานไหนเป็นไหน
เปลี่ยนแผนนะ แม่บื้นจะแก้ไปเลยไม่ต้องให้น้องเตอซุกไปหรอก เพราะว่าล่อ
ข้างกี่ตม
อืมเดี๋ยวสิ รถตัวสีรถสายรู้อยู่แล้วเมื่อกี้เราพาข่อยโตหน้ามาเมื่อกี้ ป้าข่อยเกือบ ล่มไปข้างๆเลย
เอ้ยลุยทาหอกมือ
รถแล้วนะ
ถ้าหอน้ำลายบ่
ทางแบบนั้นเนี่ยต้อง
เลี้ยงหัวเข้าอีน้ำนะ กล้าลุยแบบนี้
ทางแบบนั้นต้องซื้อกัน รถ มือสองแล้วมาแต่งเป็นวิบาก
เนาะ
ถ้ารถไปเฮ้านี่บ่ได้ลำบาก มื่นเด้อมื่น หามันยกซอย อืม นั่นแหละ หามันยกซอยเด้อมื่นเด้อ ค่าหัวเด้อ
เอา
เอ้าขึ้นไปเลยลงมาได้บัดนี้
ขึ้นได้ลงบ่ได้ <laughs> อืมหมาหมาไว้เนาะ คือได้ลงบ่ได้
เดี๋ยวไอ้ตู้ยังไงดังได้น้องมะนาวลุกเลยฮะ
เนาะ เอาแล้วเจ้าเอาแล้วว่ากระเจกิน
หืม นั่งแล้ว
ตกหรือว่า พี่เนาะ
เอาไปกันเนาะเสียอย่างเมื่อยเนาะ
เดี๋ยวนะ
เนาะหางแจบ่เห็นเนาะ
เมียรักมาเลย
มาไทย
มาแต่บ้านแล้ว
เพื่อนแล้ว ยังไม่ลง
ไม่ได้ไปวะค่ะ
บ่อื่นผู้
อืม
บื้นไป น้องแนมลง โอ้ยุงเนาะ
อืม
ยุ่งเลย
กลางคืนนั่งอยู่นอกเขาบ่ได้ไม่ได้กลางคืนเนาะ ยุงลาย อยู่ใส่กันยุงลายเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันฝนตก
ยุ่งไร ไก่ปลากล้วยนี่เต็ก ลายยุ่ง
ตอนแรกเราไม่อยากขายให้ตอนนี้
เราไปเลย
ไปซื้อปุ๋ย
เราคือว่าเอามาขายซื้อชอยเลยเราบอกเลย
เราไม่อยากขายให้
อืม
เราจะขายดาว ไอ้ว่าไอ้ชื่อชด
ดาวมันได้หลายได้เงินหลายบ่ดาวนะ
เออดาวก็ได้กว่าเลยเนาะ
ได้กลัวแล้วบ่
อืม
พันพันสาม
อืม
มีเสียงชุดพันหนึ่งมันคือว่า ชื่อ
พันสาม
พันสามมาเสียงชุด
อืม พันสาม
มันแต่ละมาพันหนึ่งถึงพันลาวเนี่ยพันสามถึง
ปุ๋ยกายัง
ไม่ได้ถามแล้ว
งัวกันไทยเนาะวะ
ไม่บอกงูกันไทย
งัวกันไทย
หรือกากระต่ายบ่
กลางใต้กับงัวกันไทยมันดิผู้สอบข่าวนะงัวกันไทย
นั่นแหละบัดนี้จักสอบอะไรเราเราทำตอนแรกเราว่า บ่อยาก เองเอามาดาวได้เฮ้ยแล้วว่ะ
อืม
บ้าว่ะมีเงินชดก็สิชื่อบ่ได้ปะเนี่ย ตายลงกูปะเนี่ยว่ะ
อ่าฮะ
คอยบ่ดาวนะคอยสิชื่อชดนี่ว่ะอือ
เราเอามากินกำไรซั่นเด้เนาะ
แม่นเจ้ากะคิดกำไรเอาพอดีพองามก็ได้ว่ะเอาดาวเอาเจ้าเอาไปกำไรค่าเจ้าแก่มาว่ะใช่ว่าดาวกะมันสิแพงโพดแต่ว่าเฮากะบ่ดาวเนาะ
บ่ดาว
อืม เฮากะ สิชื่อชดเลยว่ะ ชื่อชดเลยกะลดให้แหน่จักพันจักใดว่ะเนาะ
แม่
ก็สิได้พอได้อยู่บ่พัดจักพันจักใด เนาะพี่น้อง เนี่ยปืนคุยกันได้ไหม ชอบหนึ่ง มีการหนึ่งก็มี ผุยเล่งเขาเอาผุยเล่งก่อนแล้วก็จะผุยมา ไปใส่ก็งามก็ เขียวด้วยฮะ
มีเล็กนะ
กำลังเอ้ยกำลังขึ้นครับ
แม่นเด้เนาะ
หน้าอันหน้าอัน โหชิงที่นะ
อืม
อืม
ลาวานมีแต่หญ้าแห้งก็แต่กบหน้า
ห่านรออยู่
มีแต่หญ้าแล้วก็เขาพรมพงเพง
ห่าน ห่านเห็นบ่
ลูกได้คนเดียวน้องป้าไล่ได้ตาไปมาลูกเขาก็เขา
มีแต่หญ้าลาย
เมียงอะนะ
หยาเพชรนี่นะ
ไปโลกเนี่ย
เขากับหยาทำกันเนาะ
โลกตอนแหลดนะ
อืม
โอ้ไปสิไปโลกตอนเด็ก
มันมันสูงช่ำกันเนี่ย
อืม
โรคหยาโรคคอในโป๊บได้เต๋ถึงโป๊บอ่ะ
สวยง่ายนี่ เออเฮาก้มนี่
มันตกตอนแดดวะเนาะ
อืม
อืม
ลบผมแต่เว้นเที่ยงอะนะ
โอ้ย
ได้เครื่องงานนี่แหละ
หาสิไปลกตอนไหน
ลบได้แต่เอ้ยว่ะอืม
ต้องลกตอนแรงทำนี่ตอนเช้าๆแล้วก็ลกเมื่อยก็เมื่อ
ลบไปลบมาลบก็เข่าก็มีอ้าว
ลก โหลกตอนแดดพอดีเจ้า
เนาะ
เจ้าก้มอีกบ่ได้เอา เนาะก้มมีฮ้อนแดดเป็นวินไหน
นั่งจับมันจอกกันจอก เอามาหิวแม่เนาะมาอยู่ตู้เย็นมีน้ำปีเลย
มื่นมื่นถ่ายอยู่หน้าพอเดะ
มีแต่ว่ามื้อเนาะตู้เนาะ
แม่นเขาเปลี่ยนแผนเลยตอนแรกว่าใช้น้องเตอแกไปบ่เฮาสิอัน แกสรุปไปเลย มื่นนี่ เขาจะแกสรุปไปเลย หมอยะ
ทางแห่งดีแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นทางน่าจะแห่งนี้เพราะว่า
มันแดดบนมือมัน
มื้อนี้ก็แดดบนมือคนเที่ยวนี่แห้งๆไว้
นี่
อืม
เนาะพี่น้อง มีแต่ว่าอาบน้ำพักผ่อนรถตอนแรกว่าสิพากันไปนั่นเอาบ่ยากบ่ยาก มื้ออื่นเช้า เขาก็เอารถลงมาพี่แกเอาไปพี่เลยเนาะทางแต่ว่าพี่ตรงไปบ่ได้เขาโค้งพี่
มันมาลักบ่ได้ไปติ
บ่บ่ได้ลงครับ
แม่มาว่าเราฮุกเครื่องเมื่อพวกนี้สิ
ไปล่ะ
แอม
<laughs>
หมอบุญว่าเราฮุกเครื่องเมื่อพวกนี้
ยังยังบ่ได้มือ
อยู่อย่างนี้สิเนาะ
<laughs>
เออเราก็ไปหาเงินพุ่นนะสันว่ะ
ยังมืออื่นพุ่นแหละ ยังไม่ได้ไปแล้ว อยู่ จุดที่ดำหน้าเลยดิ
เอ๊ะ
ตั้งทีดู
สิบห้า
อืม
จะได้
จะได้ใช่จะน้อย
จึงไงจึงกลับเนาะเฮากันเนาะ
แม่
เป็นบรรยากาศ
มักเด่นโอ้มักเคยเอิกตำหู
คือตำหุ่ง
มีภูมิตัน
มือนะพูดไปให้นี้ อย่างนี้เนาะ
โอ้หยอกกันอยู่หมา
ชื่ออย่างเนาะไปกินเนาะ ปลาทูเบิดแล้วปลาทูนะ
หมดแล้ว
อืม
อุ้ยได้กินเลยนี่
ชื่อปลาทูมาไว้กะ พอได้กินเนาะชื่อมันเสียไปตู้เนาะ
อืม ทำนั่นบืนได้แต่นัด
มื่นบ่
อืม
มื่นนี่
บืนแต่นัด
วัดหยัง
มันประหัด
โอ้พอดีเลยจ้ะพี่น้อง อ่ะแมนแมนแมนพอดีเลย
ปลาทูนะชื่อตลาดโลสี่สิบหลายเติบเครื่องหุงยางกันหาโลหลายเติบได้
อื ม
ชื่อแต่เขาโลสี่สิบหลาย
ตลาดนัด
แต่ละหน่อย หาหกตัวสามพันนะ
มื้ออื่นมื้ออื่นเนาะ ตลาดนัดพอดีพอดีเลยคอยขึ้นไปสู่เจ้า
นี่
แล้วก็แวะตลาดแล้วก็ลงมาแวะเอาพุยออกไปนาน้องมะนาว ออกไปเจอกันอยู่นาเด้อ
อืม
เออ อยากกินยังบ่
กินอยู่
กินยัง
กินหยังก็ได้
หยังกินหยังก็ได้
ชื่อหยังก็กิน
ยังกินหยังได้
เราจะชื่อหยังก็ชื่อกินเนี่ยเนาะจะชื่อหยังก็
กินหยังก็ได้แต่ชื่อหมกพริกคะแนน ชื่อพริกจะเดินไป ไปไว้ให้น้องมะนาวตำแจ่วจ้ำ เนาะได้บ่
วันนี้ฮ้อนท้องแท้เหรอ
<laughs> บ่อื่นไปชงพุยเขาสิเฮ็ดหยังกินกันนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
มาชองโตนึงก็ได้พี่น้องเอ้ย กัดกันให้กว่ามาเนาะ แม่นบ่น้องมะนาว ตั้งคือมาอยู่เนาะ
อืม
<laughs> แม่นบ่
ก็มา
<laughs> อ่ะมื้อเนาะเขาจังว่ากันเนาะตลาดนัด
โอเคไป
อืม
หรือว่าไปกินยำข้าวปุ้นบ่ให้ยำข้าวปุ้นกินอยู่นะน้องมะนาวบ่วะ เจ้าเห็ดปลาเผาเป็นบ่
กะเพรา
อืม
เป็น เอาก็ปิ้งก็โตบ่
เอาปลาเผาจะเจ้าชินอะไรกินนะปลาเผาเฮ้ย
ปลานิ่นนะ
อืมเผาเอาให้ไปไหน
จะได้เยี่ยมเป็นจะ
เออแม่นจักเนาะ
อืม
เพราะว่ามื้ออื่นไปช่วงพูเขาก็เฮ็ดกินข้าวเช้าเลย
ไปส่งแต่เช้าเนาะ
อืม
แม่นข้าวเที่ยงพุ่นก็ได้ไปบ้านพูยพ่อมื้ออื่นนี่
อืม
บ้านบ้านไม่ได้ก็ได้อืมพูยนะบ่ได้คือบ้านเขา
อืม
แต่ก็ใส่ลายแล้วก็บ่ดีเนาะ
บ่ดี
<laughs> ใส่ลายก็ตายเลยเข้มตาย
บ่มีบ้านหันละปลานิ่นตาลันแต่บ่มี
บ่มีบ่
อืมมี
เออ
เฮ้นี่ตู้สีเราเรียนวิชาเอิ้นปนินได้อยู่
แต่เป็น
อืมได้อยู่
<laughs>
<laughs> อ่ะหยอก
มีแต่ปลาทู
หยอกหยอกไปหน่อยถ้ามีเนาะว่าเพิ่นว่า เฮาสิเฮ็ดเฮาสิบ้านพูยมื้ออื่นเฮาสิกินข้าวกันหยังหั่นนะพี่น้องเนาะ อ่ามื้ออื่นเฮาสิบ้านพูยแล้วเฮาก็ มื้ออื่นฮอดมื้อมันจังว่ากันเนาะแจ้งหูแจ้งตา
อืม
มี
มื้อนี้ก็มีแต่ว่าคือมืดแท้ดูน่ะ
มัน แบตอยากดับเลย
อ่ะโอเคชนะพี่น้องแบตตัวสีก็สิเบิดแดน้องมะนาวพักผ่อนมื้ออื่นเจอกันอยู่นะ
อืม พักผ่อนครับ
อืม
ใส่พูยมื้ออื่นนี่เนาะ โอเคไป
ไปสบายดี
สบายดีน้องมะนาว
อืมสวัสดี
อ่า
อย่าพาลุกได้ค่อยลุกก่อนอย่า
อืม
เออเออแม่นเด้อ
พาลุกได้
เดี๋ยวก่อน
นายดังลงนี่ห่วยเนาะ
ไม่กระแรมเนี่ย
บ่เอาโลดกินเลยดิ
มาขึ้นมาด้วย
ไปลุกไอ้ชามโต๊ะเขาให้นี่
อืม
โอเคเนาะพี่น้องก็คือสิประมาณนี้ มื้ออื่นเด้อพี่น้องเนาะมื้ออื่นไปว่านพุยพี่น้องเอ้ยก็สิชื่อพุยมื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้ค่ำแหละพี่น้องให้พักผ่อนเนาะ <laughs> เพิ่นกระดกหญ้าดกตองหมดมื้อเลยมื้อนี้เพิ่นว่าเมื่อยแล้วก็พักผ่อนก่อนมื้ออื่นก่อนเนาะพี่น้อง อ่า ทุกคำก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำแต่ต้นจนจบเนาะ มื้ออื่นเฮาจังเอาไปพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะทุกคำก็คือสิได้กล่าวคำว่า สำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเนาะสุขภาพแข็งแรง